พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวชีวิตของพี่เจเน็ต เขียวกับพี่แจ็คนะคะแฟนหนุ่มโปรดิวเซอร์ค่ะเขาอยู่กินกันมา
ค่ะ
16 ปีอันนี้เขาเปิดเผ้ยทุกคน
โอ
ใช่ค่ะ
รู้ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะพี่เจเน็ต เขียวยังอึ้งเลยอยู่ดีๆสามีนะคะสะกิดเธอเธอไปจดทะเบียนสมรสกัน
อืม เออ
ท้ายที่สุดแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสามีเปิดไปดูข่าวเวียกับวิกกี้
ค่ะ
อ้าวพี่
อ๋อ
พี่เวียเห็นเขาแต่งงานเลยอยากจดทะเบียนเหมือนกันคุณผู้ชมก็เลยถามต่อเอาพี่จะจัดงานแต่งหรือเปล่าจะมีลูกหรือไม่แกบอกว่าลูกกับพักก่อนส่วนงานแต่งเก็บเงินไว้ทำธุรกิจดีกว่า
เวีย เออเอาสิ อืม ค่ะ เออ
ไปฟังหน่อยนะคะอุ้ยจะแต่งตามเวียวิกกี้จริงปะเนี่ย
อยู่ดีมาชวนเขา ทำไมคิดอะไรอยู่คะ
กลัวนายหน้าเวียครับเลยต้องจดบ้าง
ตัวน้อยหน้าเวียวันเดียวกันวันเดียวกันด้วยวันเดียวกันด้วย
ลุ้นดีฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ช่องนั้นเขาติดโควิดนะคะมีอีกท่านหนึ่งมา
<laughs> มาทำแทนให้
ทำแทน เขาไม่เคยทะเลาะพี่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
อยู่กันไปเรื่อยๆ มีแต่ตบตีกันอย่างเดียว
ตบตรงไหนคะ ตบที่ปากใช่ไหมตบที่ปากใช่ไหม
เขาหวานมากเหมือนมาจดจะมาจดอีกรอบหนึ่งแล้วดิฉันเป็นนายทะเบียนน่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เขาบอกเขาไม่เคยตบตีเขาตบแต่จูบ
โอ๊
ตบด้วยปาก
ย อุ๊ยตายน่ารักทีเดียวเนาะคู่เนี้ย
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยแล้วกันนะพี่นะ